กว่าจะถึงบางอ้อป๊าดค่ะ
ก็ดูเนาะมันเป็นอย่างไรวะนะก็ยังไม่
น่าอายดูฮะ น่ะ
มันจะต่ออย่างใดไว้เนาะก็ยังขึ้นอยู่นะ
50 เซน30 เซน สปีดรอยอย่างก็นี่ มันออกไหนไม่ได้มันก็ต้องดันขึ้นนี่เพราะสว่านมันเจาะลงหูกันนี่แล้วครับตัวนี้ตัวขวบเนาะ ตอนขึ้นอยู่เอ๊ะมันวาล์วอยู่ไหนวะ มาหันตัวนี้ตัวนี้เป็นวาล์วพลาสติก ประปามันก็ทำแผ่นมาตะกี้กัน
ต้องทุนมัน
ก็มาแถมตวงตัวอะไร มันบวกฮะ
900 ปลาย
เอาตีเป็นพัน มาเสีย1,250 หลัก
เนี่ยหมออันนี้มัน 400 ปลาย
ข้อต่อข้อหยัง ก็ข้อวาวข้อต่อข้อหยัง
ตัวนี้ตัว 80 บาทเนี่ย
ฮะ
ตัว80 บาท ข้องอมันนะ
หมูข้อ ข้องอ ข้อรัดเจาะประปา
ตัวนั้นก็800 ปลาย
มันบวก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 เข้าไปคำนวณเรียบร้อยมันก็หาร เลียมาก แบบเดียวหัวเทศบาลแบบเดียวนะ กล้าไปขอแบบกล้าแบบเขียนก็ได้ ยอดเขาเป็นหมื่น แต่ช่างนั้นเขียนก็ได้ 3,000 บาท
ลองเอาสายมา
เปิดกว้างฮะมันต้องไปต่ออย่างอื่นต่อลงแทงท่าน คนเดียวอ่ะมันต้องยากมันต้องไปอย่างอื่นเราไปต่อเข้าในบ้าน เสียเวลาเพราะบ้านเขาถึงมีอยู่แล้ว เนี่ยคนเดียวเนี่ยหดเนี่ยทิ้งยายไว้ เอา ต่อสลอนมาต่อเข้าหัวฮะ มาต่อเรียบร้อยต่อเขาเอาไปจกลงแทงอย่างนั้นนะ ล้างแทงมาหมด เอาน้ำจกไล่ไล่ ใหม่ๆนี่มัน ที่น้ำเหลียงในฮั่นมันจะมีอยู่ก็ พอใจไปได้สักเดือนมันก็นอนอย่างเก่ามันน่ะอยู่อย่างเก่ามันน่ะ น้ำมันก็ยังเก่ามันน่ะ ก็ไปเหรอ
แต่เฉพาะการ
น้ำประปากับน้ำปิงนะ นี่ว่าเขาสูบก็ ผมขาวอ่ะ มีเหรอ เอาสารส้มเขาฆ่าอย่างเงี้ย
ตัวนี้เป็นตัวเจาะ
มันเบียดไปปึ๊บ เนี่ยหัว แห้งอยู่เหรอ
มันหนีเนี่ยเข้าดูนี่นะ โอ้ยถึงบางอ้อละ
ไอ้ท่อตัวนั้นเป็นท่อยางอ่ะ งอได้ด้วย
ตั้งแต่มันมาข้างในละ
ง่ายได้
มัน
เนี่ยมันจะเนี่ยครับ
ผมถึงบางอ้อละไหม มันอย่างนี้อย่างใดมันต่อพักนิดนี่เราอย่างนี้เลย
นะเพื่อน
สมมติเราสวดดีเรียบร้อยเนาะแล้วเจะอยากเข้าบ้านให้มีข้องอนี่เหมือนกัน
ครับอันนี้ต้องซื้ออยู่นอกครับ
งอเขา เจาะนี่เข้าไปพุทธ
ต่อมาก็ต่อไปเนี่ย
อันนี้ก็
เอาคุณคนนี้ได้ครับ
ถ้าจะถึงแล้วแต่
ครับ
นี่คือจบกระบวนการละ
อันนี้ตัวเราครับเนี่ย
ไอ้นี่ก็มาเปิ้นเนี่ยนี่
พอกเอาหนาๆหน่อยก็ บางโมกบางอ่ะ
จะได้แข็งแรงนะรถทับ
ใช่ รถทับไปมาไปมามันเอ็นโบจะทับจะแตก
จำจะแปลก แตกง่ายอ่ะ
แตกนี่มันแตกอ่ะแตกเพราะว่ามันเป็น
แปลกนะหมูจะไปตัวตามแปลกนะ
มันถ้าที่เนี่ยง่ายๆคือมันยืดหยุ่น
แล้วมานี่ตัวหั่นสามสองตัว
ชวนมาเอาก็ ต่อกายเสร็จมาเจาะเอาก่อนเนี่ย
การนั่นแหละมันดึงรอกันละ
เขาทำบุญไว้อีกคนใดทำกุศลละไว้ก่อน
ตามน้ำจะทีเนาะ
เปิ้นว่าขุดน้ำบ่อก่อศาลาเนอะแปลงถนน เนอะ ถ้าวาสนาใครได้แปลงก็แปลง ตานก็ตาน
มันเป็นรับอ่ะเข้าเมื่อคืนอ่ะ
ถ้าขึ้นไปเรียบร้อย
ไม่รับ
ให้เข้า
เปิ้
เหมือนกัน
กี่โมง
นถามว่าเนี่ยอย่างพ่องเกิดเป็นคน
2 ทุ่ม
อืม
เขาบอกได้
พุทธน้ำบอกแล้วก็พุทธ กศลาก็พุทธ
อันนี้แปลงถนนแปลงตั้งแต่ปากซอยนะยันเกือบเพนะ บอก
มันเข้าตรงเพกเหรอ
เอาไปสร้างยังไงก็เดี๋ยวน้ำนองมาสูง
เข้าถ่ายก่อนนะ
นี่เขาเจาะประปาใหญ่กูนะเมนใหญ่เส้นเพนะ
ก็150
ฮะ
150
กล้ามาถมนี่40 กับ 50 ลำ นะกล้าถนนนั่น20 กว่าลำ บอกว่า มันเอาไปส่งเขาลำ200บอกว่าถ้าเอาเข้ามานี่ คือลำ300เอาหมด
ไกลเราเข้า ถึงบ้านมงบ้านในเนี่ยเขาเข้ามาเข้าเนี่ย มันใกล้บ้านอ่ะ
นี่นะ ที่ดิน ที่ให้นะ แปลงบุญ
กินไก่มาลูก
50,000 ปลาย
ประเดี๋ยวยังต้องเอาดินกับปูนไหน
เดี๋ยวนี้เดือนพวกบ่อดินนี่แหละ
นี่นะของเราอะ
เออเออบ่อดินนะ
ปูนบุญ
เออ น่ะค่ารถมันค่าดินมาหาแปลงเอาไปกระรถ
กินแปลง กินลำ300กับเดี๋ยว
การรถกับน้ำมันมัน
คนเฮา กับคนเขาบ่กึด จังเขา
เขาแบบที่สิน สนใจหน่อยอ่ะ ก็
ขุดน้ำบ่อก่อศาลาแปลงถนน ไปตานเขาเข้าวัด มันกุ้มกระตันเขาเข้าวัดละ มันได้ทำกุศลแล้วไว้
โอเคเข้าใจละ
นะ
เราโหแล้วอ่ะ
เป็นบ้านล้างเนี่ย
นะ
บ้านมีคนอยู่อ่ะ
ก็เนี่ยบ้านเจ้าของเดียวกันนั่นน่ะ
บ้านเปิ้น
ฮะ
เจ้าเดียวกัน
เจ้าของเปิ้นคนที่ไปอีกอะ
อ๋อ
ตีแม่อุ้ย ไปต่อตรงข้างนี่กันไอ้มันต้องเอาอย่างตึ๊ดแล้วกัน
เป็นยังครับ
กัน
เป็นห้องบ้านสูตรก่อน เปิดน้ำมันไปแล้ว
ฮะ
ห้องบ้านสูตรก่อน
อ๋อ
มันเข้าสายหมดเลยอ่ะ ไป
มันเกี่ยวกันละอยากกันไปเหี่ยวมันก็ไทยยุ่นได้กะ
อย่างนี้น่ะ
สมัยเดียว แล้วไปเหี่ยวหรอเขาอยู่กัน
นี่ก็คน นี่ก็ควรไปอยู่เดียวเนี่ย
คนแป๊กเอาไปเผาหัน
ฮัลโหล เชุดเก่าเหลือสี่ตัว เหลือ เออ อย่างนี้ มันก็จำรถเยี่ยมตัวกัน อ้าว
เหลียสลาวัด ลง เจ้าบ่แห้มเหรอคนไหลไปอยู่ให้เบ้อไปกั้นอยู่ด้วยได้
เออก็บ่า
โกงมันอยู่นะ
เกิงรถนะกะ
อ๋อ
<laughs> เกิงรถ
ถ้าเกิ้งรถตังบนนี่นี่บรรทัดนี่นะครับนี่ไว้อย่างเวลาหมาดมันเสียไป เดี๋ยวถอดง่ายครับ
อืม
โกงมันนะ
ถ้าหากว่าไม่ใช้จะให้จับมันเข้าคุกเลย นะคะกินนะ ให้ตำรวจมาจับไปเลย
เฮ้ยใส่ดูดิ นี่แบนเราแบนคะแนนนะ ถ้าเตะมันก็คือเราแบนคะแนนนะ